ลิซ่า BLACKPINK กลายเป็นผู้ถือ แบล็คการ์ดที่มีเพียง1,000 ใบในโลก แถมซื้อบ้านมูลค่ากว่า 200 ล้านบาท ในย่านเศรษฐีของเกาหลี เรียกว่าความปังไม่รู้จะไปสุดที่ตรงไหนจริงๆค่ะสำหรับน้องลิซ่า BLACKPINK ซึ่งขึ้นแท่นกลายเป็นผู้ถือแบล็คการ์ดที่มีเพียง 1,000 ใบเท่านั้น พร้อมทั้งยังเป็นเจ้าของบ้านเดี่ยว ย่านไฮโซในเกาหลี ราคากว่า 200 ล้านบาท ณ เวลานี้ไม่มีใครสามารถต้านความฮอตความปังของสาวไทยแห่งวง BLACKPINK อย่างน้องลิซ่าและลิสามโนบาลได้อีกแล้วค่ะ ด้วยความสามารถรอบด้านเสน่ห์ที่น่าจับตามองทำให้น้องลิซ่ากลายเป็นตัวท็อปในวงการบันเทิงของโลก เรียกงานเรียกทรัพย์เข้ากระเป๋า เข้าค่ายต้นสังกัดอย่างมหาศาล และล่าสุดค่ะสำนักข่าวเกาหลีมีรายงานถึงความเวอร์วังของน้องลิซ่า BLACKPINK เข้าไปอีก โดยเผยว่าเธอนั้นได้ซื้อบ้านเดี่ยวย่านซองบุก แหล่งชุมชนของไฮโซและคนรวยของเกาหลี ไปในราคา 7,500 ล้านวอน หรือประมาณ 200 ล้านบาท ซึ่งเพิ่งโอนเป็นชื่อของน้องลิซ่าและลิสามโนบาลไปเมื่อวันที่ 30 มกราคมที่ผ่านมาค่ะ และด้วยทรัพย์สินที่มีรวมๆของน้องลิซ่ากว่า 20 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 658 ล้านบาท เป็นผลให้เธอนั้นได้ครอบครองบัตรแบล็คการ์ดจากฮุนไดบัตรเครดิต Limited Edition ที่มีผู้ครอบครองเพียง 1,000 คนเท่านั้นค่ะ และสำหรับผู้ถือ Black Card Edition 3 จากฮุนไดต้องได้รับการรับเชิญจากทางบริษัทเท่านั้น โดยสามารถใช้วงเงินได้ไม่จำกัด เพียงแค่มีการใช้เงินเดือนละ 2.8 แสนบาทขึ้นไป มีทรัพย์สินขั้นต่ำกว่า 10,000 ล้านวอน หรือประมาณ 280 ล้านบาท ซึ่งหมายความว่าน้องลิซ่า BLACKPINK กลายเป็น VVIP ของคนดังเกาหลี เพียงไม่ถึง 10 คนที่ถือบัตรใบนี้ค่ะ และหลังจากที่แฟนๆ ทราบข่าวการซื้อบ้านของน้องลิซ่าในเกาหลี และการเป็น VVIP ของ The Black Card Edition 3 ต่างก็เข้ามาพูดคุยแสดงความยินดีกับน้องลิซ่ากันอย่างมากมายค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆของน้องลิซ่าที่เรานำมาอัปเดตในคลิปนี้ค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ